เลี้ยงแมวแบบเปิดหรือปิดดีนะ อยู่กับแมว หนึ่งศูนย์หนึ่ง by VetSynova วันนี้เรามีคำตอบให้ครับก่อนอื่นต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่าการเลี้ยงแมวระบบเปิดหรือระบบปิดแตกต่างกันยังไงนะครับในแง่ของการเลี้ยงแมวระบบเปิดเนี่ยก็คือการปล่อยให้แมวของเรานะครับได้ออกไปนอกบ้านได้อย่างอิสระนะครับ ส่วนการเลี้ยงแมวระบบปิดเนี่ยหมายความว่าแมวของเราเนี่ยครับจะไม่มีโอกาสได้ออกไปนอกตัวบ้านเลยนะครับถามว่าเลี้ยงระบบไหนดีกว่ากันแต่ละระบบก็มีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันครับถ้าเลี้ยงในระบบเปิดเนี่ยครับผมข้อดีของของการเลี้ยงในลักษณะแบบนี้คือแมวของเราเนี่ยจะได้มีการแสดงพฤติกรรมตามธรรมชาติได้อย่างเต็มที่นะครับได้สามารถออกไปวิ่งไล่วิ่งล่าเป็นแมวได้อย่างอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับแต่ข้อเสียนะครับสำหรับการเลี้ยงแมวในระบบปิดเนี่ยก็คือสิ่งแวดล้อมนะครับที่อาจจะเป็นอันตรายกับตัวแมวโดยเฉพาะว่าถ้าเกิดเจ้าของเลี้ยงแมวในพื้นที่ที่ค่อนข้างมีความเสี่ยงนะครับเช่นเลี้ยงอยู่ริมถนนใหญ่นะครับหรือว่าบริเวณใกล้เคียงกันเนี่ยมีแมวจรอยู่นะครับแมวที่สามารถออกนอกบ้านไปได้หรือเลี้ยงในระบบเปิดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเจอกับอุบัติเหตุหรือมีการต่อสู้กับแมวตัวอื่นหรือมีการติดโรคต่างๆได้มากกว่าแมวที่เลี้ยงในระบบปิดนะครับ สำหรับการเลี้ยงในระบบปิดครับข้อดีก็คือน้องแมวของเราเนี่ยครับจะปลอดภัยจากเชื้อโรคต่างๆแล้วก็ปลอดภัยจากอุบัติเหตุทางท้องถนนอย่างแน่นอนการเลี้ยงแมวในระบบปิดนะครับก็คือน้องแมวเนี่ยจะขาดโอกาสที่จะแสดงพฤติกรรมตามธรรมชาติบางอย่างออกไปนะครับเช่นเรื่องของพฤติกรรมการล่าเป็นต้น อย่างไรก็ตามครับถ้าเจ้าของเลี้ยงแมวในระบบปิดนะครับควรจะต้องชดเชยพฤติกรรมที่ขาดหายไปตรงนี้ให้กับน้องแมวของเราด้วยนะครับด้วยการใช้อุปกรณ์ต่างๆเช่นของเล่นนะครับหรือว่าอุปกรณ์การให้อาหารที่น้องแมวจะต้องเล่นก่อนเพื่อที่จะได้กินอาหารตรงนี้ก็จะสามารถช่วยชดเชยพฤติกรรมที่ขาดหายไปจากการที่เขาไม่ได้ออกนอกบ้านได้นะครับนอกจากนี้นะครับในการเลี้ยงแมวระบบปิดเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือการให้น้องแมวของเราเนี่ยได้เจอกับสิ่งแวดล้อมภายนอกบ้างนะครับเช่นมีหน้าต่างให้เขาได้ดูนะครับมีพื้นที่ที่เขาสามารถจะออกไปสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมโดยที่ไม่หลุดออกไปนอกบ้านเลยการมีพื้นที่บริเวณตรงนี้ครับจะช่วยให้แมวของเราเนี่ยครับผมได้รับสัมผัสนะครับจากสิ่งแวดล้อมภายนอกก็เป็นการกระตุ้นจิตใจแล้วก็เป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับน้องแมวของเราด้วยเมืองไทยเองเรามักจะแนะนำให้เลี้ยงในระบบปิดนะครับเพราะว่าน้องแมวของเรานะครับจะได้ปลอดภัยจากโรคต่างๆที่สำคัญอย่างที่บอกไปครับคืออย่าลืมตอบสนองความต้องการตามธรรมชาติที่ขาดหายไปจากการไม่ได้ออกนอกบ้านด้วยครับ